PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในวงการยาเลยนะครับ
ค่ะ เรื่องความมั่นใจ ความน่าเชื่อถือของพวกยาหรือว่าเซลล์บำบัดอะไรพวกนี้
ใช่ครับ โดยเฉพาะพวกผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ อย่างยาชีววัตถุ หรือเซลล์บำบัดเนี่ย ความไว้วางใจนี้คือเอ่อต้องมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งหัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องการประกันคุณภาพหรือ quality assurance
และก็แน่นอนแกนหลักของมันก็คือ จี เอ็ม พี หรือหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตามที่เราดูกันมาเนี่ย เอกสารเขาเน้นเลยว่า จี เอ็ม พี มันไม่ใช่แค่เอ่อชุดกฎเฉยๆนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ list ข้อบังคับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นเหมือนแบบปรัชญาหรือวิธีคิดในการทำงานเลยมากกว่า
หัวน่าสนใจครับ งั้นเรามาลองดูกันหน่อยครับว่า จี เอ็ม พี จริง ๆ แล้วมันคืออะไร ทำไมมันถึงเอ่อสำคัญขนาดนั้น
ค่ะ โดยเฉพาะกับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างพวกชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ยนะคะ
เพราะอย่างที่รู้กันดีความผิดพลาดในวงการยาเนี่ยเอ่อมันยอมรับไม่ได้จริง ๆ
นะคะ
ครับ
มันมีคุณภาพ มีความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพตรงตามที่เราตั้งใจไว้เป๊ะๆตลอด
เหมือนกับว่ายาเม็ดแรกกับยาเม็ดที่ล้านต้องเหมือนกันเด๊ะ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพถ้าเกิดการปนเปื้อนขึ้น หรือว่าสลับตัวอย่างเซลล์บำบัด คาร์ ที อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยครับ ผลกระทบมันร้ายแรงถึงชีวิตได้เลย
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้น จี เอ็ม พี มันถึงสำคัญมาก แล้วการจะทำให้ได้มาตรฐานแบบนี้ จี เอ็ม พี มันต้องครอบคลุมอะไรบ้างคะ
เห็นในเอกสารบอกว่ามีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ใช่ไหมครับ พวก ไฟว์ เอ็ม หรือ ไฟว์ พี อะไรนี่แหละ
ใช่ค่ะ หลักๆก็มี ห้า อย่าง อย่างแรกเลยคือบุคลากร people หรือ personnel
คนทำงานเนี่ย
ค่ะ คือทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีคุณสมบัติเหมาะสม แล้วก็ต้องผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดี
ครับ
และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องเข้าใจเหตุผลด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าทำตามๆกันไป
อ๋อ คือต้องรู้ว่าทำไมต้องทำแบบนั้น ไม่ใช่แค่ทำยังไงหรือทำอะไร
ใช่ค่ะ อย่างเช่นการใส่ชุดป้องกันก่อนเข้าห้องคลีนรูมเนี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามระเบียบ แต่ต้องเข้าใจว่า เฮ้ย เรากำลังป้องกันการปนเปื้อนอยู่นะ มันสำคัญมาก
เข้าใจเลยครับ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป จริงๆ แล้วเรื่องสถานที่ premises หรือ plant เหรอครับ ตัวอาคารโรงงานมันเกี่ยวด้วยเหรอครับ
เกี่ยวมากๆเลยค่ะ การออกแบบอาคาร การวางผังห้องต่างๆ เนี่ย ต้องคิดถึงเรื่องป้องกันการปนเปื้อนข้าม
ป้องกันเชื้อโรคปนกันอะไรแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การไหลของคน ของวัสดุ ของอากาศในอาคารก็ต้องควบคุมอย่างดี มีระบบ เอช วี เอ ซี ที่แบบว่ารักษาความดันอากาศให้เหมาะสม
เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากข้างนอกเข้ามา หรือกันไม่ให้ข้างในฟุ้งกระจายออกไป
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ต่อมาคือกระบวนการค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนการผลิตต่างๆ
ใช่ค่ะ ทุกขั้นตอนเนี่ยต้องชัดเจน ละเอียด แล้วก็ต้องผ่านการพิสูจน์ ยืนยันหรือ validation มาแล้วว่าทำซ้ำได้ผลเหมือนเดิมตลอด
ต้องมี เอส โอ พี หรือเอกสารขั้นตอนมาตรฐานให้ทำตามเป๊ะๆ
ใช่ค่ะ ต้องทำตาม เอส โอ พี อย่างเคร่งครัดเลย เขาเปรียบเหมือนพิมพ์เขียวสร้างบ้านนะคะ ไม่ใช่สูตรอาหารที่เราจะไปปรับนู่นนิดนี่หน่อยตามใจได้
เห็นภาพเลยครับ ชัดเจนมาก ต่อไปก็เป็นผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบ products materials
อันนี้ก็ต้องคุมตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ วัตถุดิบที่จะเอามาผลิตเนี่ย พอรับเข้ามาปุ๊บ ต้องกักกันไว้ก่อนหรือ quarantine
กักไว้ทำไมครับ
ก็รอก่อนค่ะ รอให้ฝ่ายควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี เข้ามาตรวจให้เรียบร้อยก่อน ถ้า คิว ซี บอกว่าผ่าน โอเค ถึงจะปล่อยหรือ release ให้เอาไปใช้ผลิตได้
อ๋อ แล้วตัวผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสร็จแล้วล่ะครับ
ก็เหมือนกันค่ะ ต้องผ่าน คิว ซี ตรวจสอบก่อนถึงจะปล่อยออกไปให้ผู้ป่วยได้
ครับผม ครบไป สี่ อย่างแล้ว คน สถานที่ กระบวนการ วัตถุดิบ สุดท้ายคือเอกสาร procedures paperwork ใช่ไหมครับ
อันนี้เห็นว่าสำคัญมาก
สำคัญมากจริง ๆ ครับ มีหลักการหนึ่งที่สำคัญมากใน จี เอ็ม พี เลยคือ ถ้าไม่ได้บันทึกไว้ก็แปลว่าไม่ได้ทำ
If it wasn't written down, it didn't happen. ใช่ค่ะ เอกสารทุกอย่างเนี่ยมันคือหลักฐาน มันทำให้เราตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability ได้หมดเลย ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง
เหมือน logbook ของเครื่องบินเลยที่บันทึกทุกอย่าง
ใช่ค่ะ หรือเหมือนกล่องดำเลยก็ได้ค่ะ
ทั้ง ห้า ส่วนนี้ก็คือโครงสร้างหลักของ จี เอ็ม พี ทีนี้ในเอกสารมีพูดถึง Quality by Design หรือ คิว บี ดี ด้วย มันต่างจาก จี เอ็ม พี แบบเดิมๆยังไงครับ
อ๋อ คิว บี ดี นี่เป็นแนวคิดที่แบบ proactive ขึ้นมาอีกค่ะ คือแทนที่เราจะรอตรวจคุณภาพตอนสุดท้ายหรือ quality by testing
ครับ
คิว บี ดี เนี่ยเราออกแบบคุณภาพใส่เข้าไปในกระบวนการตั้งแต่แรกเลย
ออกแบบคุณภาพยังไงครับ
ก็คือเราต้องไปทำความเข้าใจก่อนค่ะว่า ปัจจัยอะไรในกระบวนการผลิตที่มันวิกฤตมาก ๆ critical process parameters ซี พี พี อย่างเช่นความเร็วในการกวนหรืออุณหภูมิเนี่ย
ครับ
มันส่งผลต่อคุณลักษณะสำคัญของตัวผลิตภัณฑ์ critical quality attributes ซี คิว เอ เช่น ความบริสุทธิ์ยังไงบ้าง แล้วเราก็ควบคุมปัจจัยพวกนั้นให้อยู่ในกรอบตลอดเวลา
อ๋อ คือรู้ก่อนเลยว่าต้องคุมอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ไม่ใช่รอไปวัดผลตอนท้าย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันสำคัญมาก โดยเฉพาะกับพวกผลิตภัณฑ์ชีวภาพที่ซับซ้อนซ้อน การเปลี่ยนแปลงนิดเดียว อาจจะส่งผลกระทบเยอะได้
เป็นการสร้างคุณภาพ ไม่ใช่แค่การตรวจจับสินะครับ น่าสนใจมากครับ ทีนี้พอมาถึงผลิตภัณฑ์ยุคใหม่ๆ อย่างพวกเซลล์บำบัดที่มันเอ่อค่อนข้างบอบบาง ไวต่อความร้อนสารเคมีทำให้เราฆ่าเชื้อขั้นสุดท้ายแบบ terminal sterilization ไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลยค่ะ
แล้ว จี เอ็ม พี จัดการกับเรื่องนี้ยังไงครับ
นั่นทำให้เราต้องหันมาใช้สิ่งที่เรียกว่ากระบวนการผลิตแบบปลอดเชื้อ aseptic processing อย่างเข้มงวดสุดๆ เลยค่ะ
ปลอดเชื้อหมายความว่าไงครับ
ก็คือทุกขั้นตอนการผลิตเนี่ยต้องทำในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมการปนเปื้อนของจุลินทรีย์แบบสมบูรณ์แบบเลย อย่างเช่นในห้องคลีนรูมหรือในตู้ปลอดเชื้อที่เรียกว่า isolator ค่ะ
โห ต้องสะอาดสุดๆเลย แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่ามันปลอดเชื้อจริงๆ ในเมื่อเรามองไม่เห็นเชื้อโรคพวกนั้น
เลยค่ะ แต่ว่าแทนที่เราจะใช้ยาหรือเซลล์จริงๆน่ะ เราใช้อาหารเลี้ยงเชื้อเหลวใสๆแทน
อ๋อ ใช้แทนตัวยาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเหมือนผลิตจริงเลย ถ้าทำเสร็จแล้วอาหารเลี้ยงเชื้อยังใสแจ๋วไม่ขุ่น ก็แสดงว่าตลอดกระบวนการเนี่ยไม่มีจุลินทรีย์เล็ดลอดเข้าไปปนเปื้อนได้
โอ้โห เหมือนเป็นการซ้อมรบใหญ่ด้วยอาหารเลี้ยงเชื้อเลยนะครับเนี่ย ฉลาดมากครับ
ค่ะ เป็นการยืนยันว่ากระบวนการปลอดเชื้อของเรามัน work จริง ๆ
อีกเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ เลยคือการแพทย์เฉพาะบุคคล ที่แบบผลิตยาให้คนไข้ทีละคน หรือที่เรียกว่า batch size of one เนี่ย เราจะติดตามผลิตภัณฑ์ยังไง ให้มันถูกคนแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
จุดนี้สำคัญสุด ๆ เลยค่ะ ต้องอาศัยระบบการตรวจสอบย้อนกลับ traceability ที่แข็งแกร่งมาก ๆ มากๆ
ครับ
มันจะมีสองส่วนหลัก ๆ คือ chain of custody กับ chain of identity
Chain of custody โซ่แห่งการครอบครอง
ค่ะ คือการบันทึกและติดตามเส้นทางการเดินทางของตัวอย่าง ตั้งแต่เก็บจากคนไข้ ส่งไปโรงงานผลิต จนผลิตเสร็จ ส่งกลับมาให้คนไข้ ต้องต่อเนื่องห้ามขาดตอนเลย
แล้ว Chain of Identity ล่ะครับ
อันนี้คือการยืนยันตัวตนของตัวอย่างในทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ ว่าเป็นของคนไข้คนเดิมจริง ๆ นะ ไม่มีการสลับหรือปนกัน
ใช้พวกบาร์โค้ดหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช้เทคโนโลยีพวกนั้นเข้ามาช่วย เพื่อป้องกันความสับสน ผิดพลาด ลองนึกภาพเหมือนระบบติดตามพัสดุที่ซับซ้อนแล้วก็ปลอดภัยสูงสุด แต่เดิมพันมันคือชีวิตคนไข้เลยนะคะ
โอ้ฟังดูละเอียดแล้วก็ต้องแม่นยำมาก ๆ เลยนะครับ สุดท้ายกลับมาที่เรื่องสำคัญอีกสองเรื่อง คือการพิสูจน์ยืนยัน validation and qualification กับการบันทึกเอกสาร documentation ที่บอกว่าเป็นหัวใจ
ใช่ค่ะ ในวงการจะมีคำพูดติดปากเลยว่า "In God we trust, all others must bring data."
อ๋อ เชื่อพระเจ้าได้ แต่คนอื่นต้องเอาข้อมูลมายืนยัน <laughs>
ประมาณนั้นค่ะ คือทุกอย่างต้องมีข้อมูล มีหลักฐานเชิงประจักษ์มายืนยัน Qualification เนี่ยจะเน้นไปที่ตัวเครื่องมือหรืออุปกรณ์ ว่าติดตั้งถูกต้องไหม ไอ คิว Installation Qualification ทำงานได้ตามสเปคที่ออกแบบไว้หรือเปล่า โอ คิว Operational Qualification แล้วก็ให้ผลที่น่าเชื่อถือในการใช้งานจริงไหม พี คิว Performance Qualification
ครับ แล้ว validation ล่ะครับ
Validation จะเป็นการพิสูจน์ตัวกระบวนการทั้งหมดเลยค่ะ ว่าสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามที่กำหนดได้อย่างสม่ำเสมอทำซ้ำได้จริง
ส่วนการบันทึกทั้งหมดก็จะไปอยู่ในบันทึกการผลิตรุ่น Batch Manufacturing Record บี เอ็ม อาร์
ๆ ถูกต้องค่ะ บี เอ็ม อาร์ นี่เปรียบเหมือนชีวประวัติหรือกล่องดำของยาหรือผลิตภัณฑ์รุ่นนั้นๆเลย ต้องบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างผลิตแบบ real time เลยนะคะ
ฟังดูแล้วสรุปได้เลยว่า จี เอ็ม พี เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำตามกฎเฉยๆเลยนะครับ แต่มันคือการสร้างวัฒนธรรม สร้างระบบที่แข็งแกร่งมากๆ
ใช่ค่ะ เพื่อรับประกันคุณภาพ ความปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญคือ สร้างความไว้วางใจให้กับทั้งคนไข้ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ด้วย
การเข้าใจหลักการพวกนี้ก็ช่วยให้เราเห็นเบื้องหลังความน่าเชื่อถือของยาหรือเทคโนโลยีชีวภาพที่เราอาจจะต้องใช้ในอนาคตนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันทำให้เราเห็นถึงความพยายาม ความใส่ใจรายละเอียดที่อยู่เบื้องหลังเยอะมากจริง
ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกจากจะเป็นข้อกำหนดแล้วเนี่ย แนวทางการทำงานที่มันเข้มงวดละเอียดรอบคอบมากๆของ จี เอ็ม พี เนี่ย มันจะมีบทบาทในการช่วยเร่ง หรือขับเคลื่อนนวัตกรรม
ๆ อือฮึ
แล้วก็ช่วยให้การแพทย์เฉพาะบุคคลที่ซับซ้อนมากๆแบบเนี้ย มันเข้าถึงผู้ป่วยได้มากขึ้นในอนาคตได้ยังไงบ้างครับ